ตรงหลังวัดขจรนะครับเขต
ชุมชนหัวป่า
ชนหัวป่า
สวนหลวงนะครับ
เขาเรียก
ชนชน
ชุมชน
หัวป่าครับ
หัวป่าริมคลองสามเก้า
ชุมชนหัวป่านะครับ ตรงริมคลอง
ริมคลองศาลเจ้า
ริมคลองสามสิบเก้า
ริมคลองสามสิบเก้าอนุสาม
ริมคลองสามสิบเก้านะครับ
ใช่
เก้า
ตรงนี้นะครับ
ใช่
ผมเดินมาในช่วงเวลากลางวันเนี่ยนะครับ เราจะไม่รู้สึกถึงความมืดครับ
มืดจริงๆเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าประชาชนนะครับ ก็ที่ผมเดินมาตั้งแต่หัวถนนนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ
จากตลาด
จากวัดขจรนะ
นะ
เลย
ครับ
จากวัดขจรเนี่ยนะครับ
เออแล้วมีใครพูดแล้วบ้าง
ประชาชนก็ทุกหลังที่เจอนะครับก็จะ
จริงจริงจริงๆ
จะจะบ่นนะครับว่า
ไม่
ตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดมากนะครับแล้วเสาไฟที่เราเห็นเนี่ยครับเห็นไหมครับ
ถาม คุณพูดปากประทาบอก คุณมาทำได้ไง
ปรากฏว่าประชาชนบอกว่าเป็นปีแล้วนะครับ ที่ไฟดับนะครับ ไฟไม่ติดนะครับนะครับ
ไม่มี
แล้วก็มีการเร่งประสานงานร้องเรียนไปหลายหน่วยงานนะครับ
จริงไม่โกหก
ก็ไม่ได้รับการดูแลนะครับ
ไม่ได้ดูแลจริง
ซึ่งเนี่ยนะครับผมกับทางสุภกรนะครับ
อืม
ที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสสของก้าวไกลนะครับก็แล้วก็พร้อมทีมงาน
ครับ
เดี๋ยวคุณไปนู้นเนี่ย
นะครับคุณมาโนชนะครับนะครับ
เนี่ย
แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับมีบังดุกนะครับ
เดี๋ยวคุณไปนู้นเนี่ย โดนอีก
ก็เรื่องนี้สำคัญและเพราะว่า
นี่จริงๆแล้วข่าวจริง
น้องเบียร์น้องเบียร์
แล้วก็น้องเบียร์นะครับคุณเบียร์นะครับนะครับนะครับ
ๆอืม
ก็หลาย ๆ ท่านนะครับก็คือแรก
อืม
ๆ คิดว่าเป็นแค่บ้านสองบ้านครับแต่พอแล้วผมเดินมาเจอบ้าน
โหนี่ โยงอืม
คุณอาล่าสุดนะครับ คุณอาก็บอกว่า
โยงไฟจากบ้านไปอ่ะ
นะฮะ เนี่ยฮะลองดูนะเนี่ย
สงสาร
ด้วยความเสียสละ
นั่นน่ะดูเด็ดโยงไปอ่ะดูเด็ด
จนแบบเสียสละเนี่ยเพราะไฟมันมืดฮะ
ด้วยความเสียสละของคุณของคุณพี่เขา
นะครับ ลองดูนะ
เนี่ยโยงไฟมา
ก็ยังต้องโยงไฟจากที่บ้านจ่ายค่าไฟเองนะครับ
อืมมันไม่มีไฟ
คือ
ยาวไป
อ่ะ
นะฮะ
เลยครับ
ยาวไปนู่นเลยอ่ะ
เนี่ยยาวไปตรงนู้นเลยนะเนี่ยฮะ
นั่นจริงนั่นจริง
นะฮะ นะครับ คือคือคุณอาบอกว่า สงสารนะครับ แล้วก็เป็นห่วงนะครับ นะฮะเด็กๆนะครับที่ ขี่จักรยานไปมาหรือเดินไปมาตอน
เนี่ยโยงไปเนี่ยโยงถึงนี่เลย
กลางวันนะครับ
มืด
แล้วไฟต่างๆที่โยงไปเนี่ยนะครับ ที่เห็นมาโนดนะครับชี้อยู่เนี่ยนะครับ ก็ คุณอาบอกว่าจ่ายค่าไฟเองนะครับนะครับ
จ่ายค่าไฟเองเพราะว่ามันมืด
นะฮะ
ไฟก็ซื้อเองครับ
อ่ะ
นานแล้วยังครับคุณคุณอาครับที่
โอ้ยนานแล้วเป็นปีๆแล้ว
นะฮะเป็นปีๆแล้วนะครับ
นานแล้วใช่นานแล้วเขาบอกจะมาทำไฟก็เลยเนี่ยเขาจดไว้หนึ่งสองสามเสาอ่ะที่มันไม่มีไฟอ่ะหายไปเลยไม่มี
นะฮะ แล้วตรงนี้มันสำคัญตรงไหนรู้ไหมมันเป็นทางริมคลองทางมันแคบ
มันทางริมคลองแล้วทางมันแคบไงแล้วมันมืด
นะแล้วคุณอาบอกว่า
มีราวด้านเดียวด้วยนะพี่
บางทีรถมันตก
ครั้ง
มีคนจม
ไปอย่างเงี้ย
สมัยก่อนมีรถตกมีคนตาย
น้ำตาย
ใช
ด้วยนะครั่บ
มีคนตายลอยมีคนตายต้องขึ้นได้ต้องขึ้นตรงนี้ไม่มีไฟ
เนี่ย
ไม่มีไฟต้องมาขึ้นหน้าบ้านเรา
ใช่ใช่
ตอนมืดนี่คือมืดตึ๊ดตือนะครับมืดตึ๊ดตือ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่อยากให้ขึ้นนะมันดูไม่
ใช่เรา
นะครับแล้วทางอย่าง
ดีเขากลัว
สงสารไงว่าคนตายก็
เงี้ยครับ
คน
รู้จักกันอะไรเงี้ยเราจะไปที่
อ๋อ
ขึ้นไปไหนไม่มีที่ขึ้นอ่ะ
นะแล้วคุณอาก็บอกว่าเขาก็กลัวกันเนี่ยศพเยอะก็ให้ขึ้นเนี่ยก็คุณอาบอก
อืมเขากลัวกัน
มาขึ้นท่าหน้าหน้าบ้าน
ก็มาขึ้นตรงเนี้ยมาขึ้นท่าหน้า
ขึ้นตรงเนี้ยแล้วก็ต้อง
เรา
บ้านนี่แหละ
ปิดไฟเดินเขากลัวกันน่ะมันเด็กเด็ก
นะ
โหนี่ติดหลายดวงเลยด้วยอะ
โอ้โหนู่นไปดูถึงนู่นอ่ะโยงมาถึงนู่น
ยันยาวเลย
นะ
ช่วยกันอ่ะ
นะทางนี้เขาบอกว่าเสาไฟกินรีต้องเข้าไม่ต้องเอาเสาครับเสามีอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ช่วยกันโยง <laughs>
นะพี่สำลิดครับ
ใช่โอ้โห
พี่สำลิดไปแล้วดอกคือ
เด็กนะนะมันตกไป
เสาไม่ต้องการครับเสาไฟกินรีไม่เอาครับ
สองคนสามคนตกแล้วมาพ่อแม่
เราเสาทำไมล่ะ
เสามีอยู่แล้วครับ
แต่เสามีอยู่แล้วครับ ขาดการโคมก็มีอยู่แล้ว
โคมโคมก็มี ครับ
โคมก็มีอยู่แล้ว นะครับ ขาดแค่ขาดแค่กันขาดแค่หลอดไฟครับเนี่ยฮะก็เนี่ยคุณกิฟก็เดี๋ยว วันจันทร์เนี่ยนะครับจะไปทวงถามนะครับ
จริง
ครับ
จากการไฟฟ้านะครับแล้วก็เขตสวนหลวงนะครับนะว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่า
กลางคืนเราเปิดหมดเลยนะมันมืด
มันมืดจริง
ครับปี
เราเปิดไม่รู้
ๆนะฮะ
ด้วย
เราอยู่คนเดียว
ตอนกลางวันเราเห็นแดดจ้าๆเนี่ยเรารู้สึกว่าโหชุมชนริมคลองนี่มันดูแล้วแบบ
ใช่เรา
ชิล
โรแมนติก
เปิดเปิดให้เลย
อยากอยู่เลยฮะ
ชิล
เออน่าอยู่
น่าอยู่
เนี่ยเปิดผู้ใจเนี่ยขายของข้างที่เราไป
แต่ประชาชนบอกว่ามาตอนกลางคืนสิจะเห็นว่ามันมืดแล้วก็มันเดินเหินเนี่ยกลัวตกคลองเพราะคลองก็มืดทางก็มืด
ชื่อนี้
เรามีด้านเดียวครับ
นะครับ ราวก็มีด้านเดียวอีกนะครับ เนี่ยฮะราวก็มีด้านเดียวอีกนะครับ
อืมใช่ใช่
และต้องยอมรับนะครับ นี่เป็นคสรที่ถือว่ามั่นคงแข็งแรง และถือว่าเป็นขนาดใหญ่ของเขตสวนหลวงแล้วนะครับ
เขาทำแค่เนี้ย
ทำมาเท่าได้เท่านี้นะครับ
งบหมดงบหมดเขาบอกงบหมด
งบหมดนะครับ
จ้ะงบหมด
แล้วเราเลยมาได้ข้างเดียว
ใช่งบหมดจ้ะเราข้างเดียว
คุณอาบอกว่า
งบหมด
เราทำไมมีข้างเดียว
ใช
ผมก็งง่เรื่องดีไซน์คุณอาบอกเคยไปถามเจ้าหน้าที่บอกงบหมดเราก็เลยแต่ว่ากันตกข้างนี้
งบหมด
ข้างนี้
เออ
แต่ตกข้างนี้ได้
ถนัดขวา
ใช่
ไม่
ได้เปรียบถนัดซ้ายลำบากหน่อย
อ๋ออันนี้ตื้นหน่อยตื้นหน่อย
อืม
ไม่ข้างข้างนู้นลึกไง ข้างนี้ตื้น
ทางนู้นลึกทางนี้ตื้นหน่อย
แต่ตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
ผู้ใหญ่ นี่ ผู้ใหญ่ตกไม่ว่าเด็กสงสารเด็ก
อ่าคุณอาบอกว่าห่วงเด็กขี่จักรยานหรือเดินเหินเนี่ยนะครับ
มันซ้อน ใช่มันร้อนมันซ้อนกันมา
แล้วตกเนี่ยจะทำยังไงแล้วมันจะไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดนะครับมีคนตายแล้ว
ทำยังไงมันก็ไม่ได้ เกิดบ่อยๆเกิดบ่อยเกิดบ่อย
นะฮะ
เกิดบ่อยมากมันมืดไงเราก็ต้องติดไฟอ่ะสงสารเด็กอ่ะ
นะฮะ
ได้ครับ ก็เนี่ยครับตลอดเส้นทางมา
เออ เพราะว่าหม้อไฟเราอยู่ตรงนี้น่ะเราก็เอาจริงๆมาล่ะเราไม่ใช่บ้านด้านเดียว
ทุกคนก็ร้องเรียน ผมเชื่อว่าเป็นโคมบล็อกเดียวกันเป็นการที่ไม่เคยได้
ล็อกเดียวกันเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อุ้ย
ดูแลรักษา
เห็นไหมล่ะ
ตะไคร่ขึ้นเก่าสุดๆดูดูดูตะไคร่
โอ้โห อย่าให้พูดเลย
อยากให้เปลี่
ถ้า
โอ้โ
ยนกล้อง
ถ้าซูมได้ตะไคร่
ห
เปลี่ยนกล้องหน้าจังเลย
ขึ้นเก่าสุดมาก
ใครมาก็บอกว่าจะทำให้ทำให้ก็ไม่เห็นทำสักทีเลย
นะฮะ ก่อนเนี่ยฮะก็เดี๋ยวจะลองดูว่าจะติดที่อะไรนะครับอยากรู้นักนะครับ
อืม เราติดที่อะไรงบหมดหรือเปล่าหลวง
ผมต้องบอกว่าผมไม่สามารถทำให้ได้ แต่ผมติดตามให้ได้
เขตใช่เขตบอกเขตงบหมด
นี่คือ
นะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่
แล้วงบงบที่มาจ่ายจ่ายจากประชาชนนะตามท่วมก็บอกว่าเขตมาแค่นั้นทางนี้งบหมด
เหรอ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
เขาเขาเขาเอาไปซื้อเรือดำน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้ป้าไม่รู้ไม่รู้
กำลังหาเครื่องให้อยู่
เออกำลังกำลังกำลังจะ
กำลังหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำอยู่
ของดๆของดีๆก็ไม่เคยมาที่ริมคลองมาอยู่แถวแถวนู้นหมด
หยอดกระปุกซื้อีเครื่องยนต์เรือดำน้ำ เออ
ครับ
นะฮะ
แต่ข้าวแจกอะไรก็ไม่เคยที่จะมาติดต่อกันแจกพวกเขาพวกนี้ไม่ได้แต่ว่ามีอะไรก็ต้องจะไปเรียกเมื่อวานสอนอเข้ามาชุมชนอะไรอ่ะ
หาคนไป
หาคนไปอ๋อไม่ไปแล้วค่ะไม่ไปไม่ไปแล้วค่ะพลังพลังแจกของไม่
หาคนไปร่วมงาน
อืม
เรียกค่ะไม่ไปยังไงก็ไม่
แต่ถ้าเวลา
อืม
ไป
มีงานต้องการจำนวนคนต้องการเอาพวกเราไป
ใช่ต้องงานคนต้องการต้องการชื่อเสียงไง
ต้องอ๋อ
นาลาไม่ไปเมื่อวานไม่ไป
จ้ะเข้าใจแล้วจ้ะ
เมื่อวานเห็นเรียกกันไปนั่นน่ะ
ก็ คราวนี้ก็ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมนะครับกับทางสุภกรนะครับก็
ครับ
แล้วก็มาโนดนะครับคือเขตนี้เนี่ยเรา ผมว่าเรามีความ อบอุ่นนิดนึงครับตรงที่ว่าทีมงานเราค่อนข้างแข็งขันนะครับก็มีทั้งมาโนดนะครับ
เดี๋ยวคุณไปนู้นเนี่ยจะจะเล่าจะเล่าอีกเยอะ
แล้วก็มีคุณสุภกรนะครับ
ครับ
ได้จ้ะ
นะครับก็อยู่กับอนาคตใหม่มาตั้งแต่แรกนะครับเป็น
จริงๆ อืม
ตัวแทนกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเป็นตัวตัวแทนเขาเรียกตทจกรุงเทพมหานครในยุคอนาคตใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ก็อาสามาลงที่เขตสวนหลวงเองนะครับ
สวัสดีครับพี่ เชิญครับเชิญครับ
นะครับ แล้วก็สู้กันมาตั้งแต่แรกนะครับสวัสดีนะครับฝาก
ก้าวไกลด้วยนะครับ
ขอก็ขอให้เต็มที่แล้วกันกับประชาชน
ก้าวไกลด้วยนะครับ
เต็มที่ครับนี้
ริมคลองเนี่ย ไม่ใช่มาแล้วก็ไปหายไปเลยนะ
จ้า
นี่จำหน้าผมไว้เลย
ไม่มาไม่ไม่
มาแล้วไปยังไงอะบางดุกบางดุกก็
มาแล้วหายดูดิ
บางดุกยังอยู่เนี่ยบางดุกยังอยู่ตรง
บ้านอยู่ตรงนี้
เหรอ
นี้มา
นี่ผมอยู่นี่ผม
ฟังเลย
นี่ไงบางดุกนี่
อยู่นี่
เนี่ยไม่ใช่มาแล้วค่ะ
บางดุกบ้านอยู่ตรงนี้
อย่างวัดประธานเขาเป็นน่ะเขาโอเคเขาติดตามมา
อืม
อ่าเขาเคยเดินกับผมประธานเขาเนี่ย
ตลอด เขาเคยเดินนะประธานน่ะแต่เขาไม่เขาออกไปแล้วไง
ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วไง
อืม
แต่ว่าเรื่องประธานชุมชนก็ไม่เคยมาบอกนะเรียกพวกเขาแต่ท่านเฮ้ยประธานชุมชนคือใครวะ
อ่า อ่า
อืม
อ๋อคนเนี้ยเหรออ๋อเล่นพวกข้างมันเถอะ
ไม่เป็นไรนี้
เขาว่างี้
เรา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 ไม่มี
มีโอกาสเดี๋ยวผม
จริง
พวกครับ
อ่า
เราเห็นปัญหาแล้วก็
จริง
คนเท่ากันครับ
วิ่งเข้าใส่คนเท่ากัน
อ่าจริงๆมันเล่นพวกจริง
คนเท่ากัน
นะ
อันนี้ความเดือดร้อนชาวบ้านคือปัญหาของเรา
มันไม่ได้หรอก คืออย่างนี้
คุณเป็นประธานคุณบอกกูเดี๋ยวประชาชนเยอะแยะคุณบอกนี่นี่นี่นะไม่บอกบอกพวกเขา
อ่า อ่า
คุณอา
อ๋อ
คุณอาพวกผมมาถืออย่างนี้
เดินไปนี่เดินไปดูนี่เขาเดินไปดูนกบ้านหลังนี้ใช่
พวกผมมีหน้าที่อะไรคนที่รักผมคนที่ไม่ชอบผม
โอเคขอให้
อ่า
คนที่กลางๆกับผมผมก็ต้องรับใช้หมด
ขอให้ขอให้เต็มที่กับประชาชนนะเราโอเคไง
ใช่ คนที่ไม่รักเราเรายิ่งต้องทำทำงานพิสูจน์ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
นะอุ้ยอุ้ยระวังระวังครับ
อุ้ยเดี๋ยวคุณไปนู้นเดี๋ยวคุณไปเยอะพูดเยอะกับพี่เอกเพราะมันมันหนักใจอยู่ตรงนั้นน่ะ
แรกๆผมคิดว่าไฟดวงสองดวงครับนี่คือทั้งเส้นเลย
โอ้โห พอ
ทั้งเส้นทั้งเส้นครับทำมาแล้ว
เส้นเลย
นะหลัง
ครับ
ทั้งเส้น
วัดขจรศิรินะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสวัสดีนะครับ
หักแล้วโว้ย
อ๋อ
อั้นอัดอั้น
เพราะว่ามันมากลับรถกันเราก็ต้องให้กลับพอไม่มีที่กลับอ่ะเข้าใจป่ะ
แสดงว่าเขาเขาเดือดร้อนจริงๆเขาอัดอั้นมานาน
โอ้หนูทำทีเป็นหมื่น้นะ
โอ ย
เขาอัดอั้นมานาน
ค่าแรงอ่ะทำทีเป็นหมื่น
นะครับคุณอาก็อัดอั้นมานานนะครับ
เป็นหมื่นนะ ตอนนี้ตังหายากด้วยขายของก็ลำบาก
อืม
ก็เลยไม่ทำไง
ปกติไข่
อืม
ขายกับข้าวอยู่ตรงนี่ไงหน้าสุเหร่าใหม่โรงเรียนเนี่ย
นะฮะ
เออขายกับข้าวอยู่
เนี่ยก็ก็ก็เป็นสภาพนะครับ
ใช่
แล้วของคุณอาก็เสียสละนะครับค่าไฟก็จ่ายเองนะครับ
จ่ายเองต้องพูดเนี่ยเราก็ต้องทำไงเด็กอ่ะ
ให้กับทางสัญลักษณ์นะครับ ทางสาธารณะนะครับนี่ฮะ
ได้แล้ววันนี้ทาสีเหรอจ๊ะ
ภาษีบ้านไม่มีตังค์จ้างมาเองเนี่ย
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินอีกนะในแรกๆผมคิดว่าสองดวงครับ
ไปเถอะไปเถอะตลอดเลยจริงๆ
แต่คุณอาบอกไปข้างหน้าเนี่ย มืดตลอดทั้งเส้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราตามนี้ก่อนนะครับนะผมกำลังกับกับกับสุภกรจะไปนะวันนี้ก็ไปพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนนะครับนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากก้าวไกลด้วยนะครับ นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ